เที่ยวกรุงกันไหมคะอ้าไงเป็นป่าล่ะ ก็ที่นี่น่ะ กรุงชิงค่ะ กรุงชิงคือชื่อน้ำตกใหญ่ของนครศรีธรรมราช เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาน่าเดินนะคะ ระหว่างทางมีแผ่นป้ายบอกตลอดเลยค่ะ ว่าต้นไม้ที่เราผ่านนั้นชื่ออะไร เดินไปดูไปรับรองได้รู้จักชื่อทั้งป่าแน่ๆค่ะ อาจารย์หลุมอะไรกันคะนี่ น่าลงไปนอนจัง เฮ้ย เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นหลุมขวากค่ะ เป็นหลุมที่พลพรรครักคอมมิวนิสต์ยุคโน้นเขาขุดไว้เพื่อดักฝ่ายตรงข้ามไม่ให้โจมตี ดูๆแล้วตกลงไปคงไม่รอดแน่ๆนะคะโอ้ยถึงแล้วค่ะ น้ำตกกรุงชิงมีถึงเจ็ดชั้นเลยนะคะ ชั้นที่สวยที่สุดคือชั้นที่สอง ชื่อนานฝนแสนหา รูปงามนามเพราะอย่างนี้เลยไปปรากฏอยู่ที่ธนบัตรใบละพันค่ะ อันนะ อันนะ จะหยิบแบงค์พันมาดูใช่ไหมะนั่นแหละค่ะ น้ำตกกรุงชิง